กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวย หนึ่ง วันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปที่ สาม บทที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ครับ สาธุ บทที่ สิบแปด พรหมวิหารภาวนา เอวเม สุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติ เจตวะเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโคภควภิกขุมันเตสิภิกขโวติภทันเตติภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะเมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายายานีกตายาวัตถุกตายาอนุติตายาปริจิตายาสุสมารถายาเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขา กตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอคิวาวิสังวา สัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีตติอสัมมุโหการังกโรติอุตรังอปปติวิชันโตพรหมโลกูปโคโหติเมตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลิกตายายานีกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมารถายาเอกาทสานิสังสาปฏิกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพปานาอเวราอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพภูตาอเวราอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพปุคลาอเวราอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัชชาอานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุหูติอิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพ สัพพาอิทธิโยอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพปุริสาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพอริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพอนาริยาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพเทวาอเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสัพเพมามนุสสาอเวราพยาปจานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพวินิปาติกาอเวราพยาปจานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุติ อิเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัตติมายทิสายะสตตาเวราอภยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะสตตาเวราอภยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายทิสายะสตตาเวราอภยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายทิสายะสตตาเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะสตตาเวราอภยาปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสตตาเวราอภยาปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะสตตาเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะสตตาเวราอภยปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพเหติมายทิสายะสตตาเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายทิสายะสตตาเวราอภยปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพปุรติมายะทิสายะปานาเวราอภยปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายทิสายะปานาเวราอภยปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพอุตรายทิสายะปานาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพทักขินายทิสายะปานาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพปุรติมายะอนุทิสายะปานาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวราพยาปชานิคาสุขียตานัง ปริหรันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพเหติมายทิสายะปานาอเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายทิสายะปานาเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพปุรติมายทิสายะภูตาเวราอภยาปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพอุตรายทิสายะภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหรันตุสพเพทักขินายทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายาอนุทิสายภูตาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายภูตาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายภูตาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายภูตาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายภูตาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายภูตาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายทิสายปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายาอนุทิสายปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายปุคลาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนา อเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุรัตติมายทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปัชฌาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาปุรัติมายะทิสายะปุริสาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหรันตุ สัพเพเหติมายทิสายปุริสาเวราอภยปชาอนิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายปุริสาเวราอภยปชาอนิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายทิสาย อริยาเวราอภยปชาอนิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปจิมายทิสายะอริยาเวราอภยปชาอนิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวราอภยปชาอนิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอริยาเวราอภยปชาอนิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอริยาเวราอภยปชาอนิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปจิมายะอนุทิสายะอริยาเวราอภยปชาอนิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวราอภยปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะ อนุทิสายะอริยาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะอนาอริยาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายะอริยาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายทิสายะอนาริยาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปจิมายทิสายะอนาริยาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะอนาริยาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอนาริยาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปจิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภยปชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภยปชา อนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอภยปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะอนาริยาเวราอภยปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายะอนาริยาเวราอภยปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายะเทวะอเวราอภยปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะเทวะอเวราอภยปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะเทวะอเวราอภยปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะเทวะอเวราอภยปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะเทวะอเวราอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวะอเวราอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวะอเวราอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวะอเวราอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพ เหติมายทิสายเทวะอเวราอภยปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายเทวะอเวราอภยปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายมนุสสาเวราอภยปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายมนุสสาเวราอภยปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายมนุสสาเวราอภยปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายมนุสสาเวราอภยปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะ อนุทิสายมนุสสาเวราอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายมนุสสาเวราอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายมนุสสาเวราอภยปชาอนิคาสุขีอัตานัง ปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายมนุสสาเวราอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายมนุสสาเวราอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายมนุสสาเวราอภยปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายทิสายวิวินิปาติกาเวราอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายวินิปาติกาเวราอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายวินิปาติกาเวราอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายวินิปาติกาเวราอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายวินิปาติกาเวราอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายวินิปาติกาเวราอภยปัจจานิคาสุขีอัตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา เวรา อัพยาปัชฌา อนิฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา เวรา อัพยาปัชฌา อนิฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะ วินิปาติกา เวรา อัพยาปัชฌา อนิฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะ วินิปาติกา เวรา อัพยาปัชฌา อนิฆา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุหูติ อิเมหิทัสสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานังปีระนังวัชเชตวะอปีระนายะอุปคาตังวัชเชตวะอนุปาคาเตนะสันตานังวัชเชตวะอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวะอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัฏฐหาการเรหิสัพเพสัตตาเมตายหาติเมตตาตังธัมมัง เจตยติติเจโตสัพพพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจเตเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยโสกปตาจนิโสกโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันดามิสัพพโสสาธุ สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ อิมินา ปุญญกัมเมนะ ด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌายาคุณุตตรา อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจริยูปการาจะ และอาจารย์ผู้เกื้อหนุนมาตาปิตาจะญาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติสุริโยจันทิมาราชาสุริจันทร์และราชา คุณวันตานาราปิจะผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพรหมมาราชอินทาจะพรหมาและอินทราช โลกปาลาจะเทวตาทั้งทวยเทพและโลกบาลยะโมมิตตามนุสสาจะยมราชมนุษย์มิตร มัจฉตาเวริกาปิจะผู้เป็นกลางผู้จ้องผาน สัพเพสัตตาสุขีโหนตุขอให้เป็นสุขสารทุกทวนหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเมบุญผองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทังเทนตุให้สุขสามอย่างล้น ขิปปังปะเปทโวมะตังให้ลุถึงนิพพานพลัน อิมินาปุญญกัมเมนะโดยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนะจะและอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปปาหังสุรเพเจวะเราพันได้ซึ่งการตัดตันหุปปาทานเชตนัง ตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมัง กว่าเราจะถึงนิพพาน นัสสันตุสัพพทาเยเหวะมะลายสิ้นจากสันดาน ยัตถชาโตภเวภเวทุกๆภพที่เราเกิด อุชุจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สันเลโควิริยมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาลาลพันตุโนกาสัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุนจะวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจะพระปัจเจกพุทธสม สร้างโคนาโทตโรมะมังทบพระสงฆ์ที่พึงพยอง เตโสตมานุภาเวนะด้วยอนุภาพนั้น มาโรกาสังละพันตุมาขอหมู่มารอย่าได้ช่องทะสะปุญญานุภาเวนะด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง มาโลกาสังละพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทินสาธุกราบลาพระรัตนตรัยครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มาตาปิตุ คุรูปัชฌายาจริยา จบคลิปที่สามครับ